ดวงตะเวนส่องแสงแววตาอายแค่ส่อง
สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะคะ
อาย เศร้าสู่แล
มา
จากว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้
ก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ เออ มาทำให้ตัวเองนะคะ เบิกบานอารมณ์แจ่มใสกันก่อนนะคะ
ไปละนาคำ
อ้าว
อย่าลืมเด้อการตาเสียมน้อยไว้กดไว้แทงฝากนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่เลือน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัด <laughs> นะ วันนี้นะคะ เราเนาะ เราต้องใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะคะ เราอย่าไปสนใจคนอื่นนะ อย่าไปสนใจคนอื่น เพราะอะไร เพราะนี่มันคือชีวิตเราเนาะคะ เราต้องแบบ อืม ลุกขึ้นมาสนุกสนานเบิกบานเฮฮานะคะ
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแอกสิให้สุดแดนจังใดที่อายส่งไปหาน้องไม่กับบ่ได้ไกลได้แยงหากเจ้าบ่มีไผเจาะหน้าบ่รอแต่หากไกลกันเจ้า
เออ อ้าวใครเจอทิพย์คนนั้นข้อโชคดีค่ะนะคะ เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่มานะ เอาความสุขสนุกสนานเบิกบานเฮฮาเอามาฝากกันทุกวันเลย อ้าว อ่านะ ไม่ต้องแคร์นะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาสร้างอารมณ์แห่งความสุขนะคะ วันนี้อารมณ์แห่งความสุขจะเป็นตัวดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาเรา เออ นั่งเครียดนั่งทุกข์อยู่นะคะ ไม่ดูดนะคะนะ
เดือกันตาเสียมน้อยไว้กดไว้แทงฝากนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่เลือน
เอ อ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> เออ
ย้อนว่าหากเจ้าแอกสิให้สุดแดนจังใดที่อายส่งไปหาน้องไม่กับบ่ได้ไกลได้แยงหากเจ้าบ่มีไผเจาะหน้าบ่รอแต่หากไกลกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพ้
เออ อ้าวนะ เราลืม เราลืมอุปกรณ์นะคะนะ อุปกรณ์และตัวช่วยค่ะ อ่า อุปกรณ์นะ เราจะต้องมีอุปกรณ์ เขาเรียกนะ อุปกรณ์ในช่วยในการขายค่ะนะ อ้าว มา เพลงเดียวพอนะคะ เพลงเดียวพอ อ่า เดี๋ยวเราจะสนุกกันตะเลิดนะคะ สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ มา ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะ ใครที่แบบ อ่า สายขยันทำมาหากินนะคะนะ เจอทิพย์นี่นะคุณโชคดีมากเลย เพราะอะไร เพราะทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งอ่ะที่พยายามหาช่องทางหลายๆอย่างให้ตัวเองรอดนะคะ มา เราแนะนำตัวกันก่อนเราเป็นใครนะคะ อ่า ทิพย์นะคะ ชื่อทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ เป็นอดีตเป็นสาวโรงงานนะคะ มาถึง สิบเก้า ปี ตอนนี้ผ่านมาเป็นช่างตัดผมนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมานะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ เพราะต้องการเปิดช่องทางการไหลของเงินอีกหนึ่งด้านนะ เพราะการที่เรามีรายได้ด้านเดียวนะคะ มันทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ได้ยากมาก เวลาเกิดสถานการณ์อะไรก็ ที่มันเข้ามานะเออเศรษฐกิจอย่างนั้นเออโรคโควิดอย่างนี้โอ้โหมันมีผลกับอาชีพของเราแต่วันนี้เราไม่ยอมแพ้นะคะนะวันนี้ทิปขึ้นหัวข้อไปนะคะหยุดสนใจเรื่องชาวบ้านกลับมาสนใจชีวิตตัวเองเนี่ยคือมันตัวทิปเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าไอ้แค่สถานการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตนี้เนาะเออมันก็แบบทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ยากแหละแต่ใครหลายๆคนนะคะ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะ ที่เวลาเกิดเหตุเขาเรียกอะไรนะ นั่งฟูมฟายเวลาเจอเหตุการณ์อะไรเนาะแต่ในขณะเดียวกัน รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเฮ้ย รอดไม่รอดรอดไม่รอดเออยังหาทางจะไปไม่ได้เลยแต่เอาเวลาอันมีค่าไปสนใจกับเรื่องชาวบ้านกับที่จะเอามาสนใจชีวิตตัวเองนะโดยเฉพาะทิปเนี่ยเลยทิปบอกเลยว่าอะอย่างเมื่อก่อนเนาะเราทำงานเป็นสาวโรงงานแน่นอนค่ะเรามีเงินเดือนแต่พอเราเลือกอาชีพนี้นะคะรายได้เราขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้านะคะเอาง่ายๆทุกอาชีพมันดีอย่างเสียอย่างถูกไหมพ่อค้าแม่ค้าค่ะนะพ่อค้าแม่ค้าค่ะเงินหมุนเวียนเร็วค่ะได้จับเงินไวค่ะแต่สิ่งที่ต้องยอมแลกคือเวลาพักผ่อนน้อยตื่นตีหนึ่งตีสองใช่ไหมเพื่อเพื่อจะมาเตรียมของอ่ะเตรียมของเตรียมอ่ะวัตถุดิบหรือไม่ก็พวกหาผักผลไม้อะไรก็แต่ที่มาขายบอกเลยว่ามันต้องแลกค่ะเสียอย่างได้อย่างเหมือนทิปตัดผมโอเคอิสระเป็นเจ้านายตัวเองบริหารงานของตัวเองแต่ข้อเสียคือทุกอย่างขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าเห็นไหมคะนะแต่วันนี้เข้ามาในโลกออนไลน์เพราะอะไรเพราะต้องการสร้างรายได้อีกหนึ่งทางนะและที่เลือกอ่ะ บอกเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าค้าขายมันต้องแบบโหเตรียมของตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองแล้วต้องไปวิ่งเต้นหาของแต่งานออนไลน์นะคะคุณไม่ต้องนะคะคุณไม่ต้องไปที่แบบว่าต้องไปลุกดึกดึกดื่นดื่นอีกแล้วเพราะโลกออนไลน์นะคะคุณสามารถเขาเรียกอะไรอะ ออกมาแบ่งปันออกมาแบบสาธิตออกมาเนี่ยหยิบสินค้าโชว์พูดถึงสินค้าณตอนนี้ได้เลยอ่ะนี่มันคือข้อดีของออนไลน์แต่ทีนี้หลายๆคนเนาะเวลาเราจะลุกขึ้นมาทำค่ะสนใจเสียงชาวบ้านแปลกไหม กินจะกินจะอยู่เงินพอใช้เงินไม่พอใช้ก็คือชีวิตเราแต่อีพอวิธีที่จะลุกขึ้นมาทำแปลกมาก ไปสนใจปากคนอื่นเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องแคร์ปากชาวบ้านด้วยเฮ้ยเธอมาขายเนี่ยขนมเส้นกับเราไหมเออมาขายขนมเส้นกับเราไหมเป็นการหารายได้อีกหนึ่งทางนะเออ อุ้ยไม่เอาหรอกแฟนไม่ชอบอุ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวคนมองว่าฉันน่ะมานั่งขายของเป็นแม่ค้า เอ้า แล้วถามว่าวันนี้ สิ่งที่เราลุกขึ้นมาทำอ่ะ เราเอาเอาความเป็นเขาเรียกอะไรรอดหรือไม่รอดของชีวิตเราอ่ะไปไว้กับสายตาของชาวบ้านไปไว้กับปากชาวบ้านเหรอคะนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นไหมวันนี้เราต้องหยุดค่ะนะเราต้องหยุดค่ะที่จะสนใจกับเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้วันนี้เรารู้แค่ว่าเฮ้ยฉันอยากรอดเออเหมือนทิปอ่ะ นะเหมือนทิพย์อะถามว่าคนที่บ้านเห็นด้วยไหมไม่ได้เห็นด้วยเพราะอะไรคะเพราะเขาอะเคยชินกับการมีหน้าร้านเขาเลยรู้สึกว่าการมีหน้าร้านมันโอเคแล้วเอออยู่แบบนี้ดีแล้วได้เงินเงี้ยพอแล้วแต่สำหรับทิพย์บอกไม่พอเออนะฉันอยากรวยนะบางคนถามมึงจะรวยไปทำไมเอ้าทุกวันนี้จะทำอะไรต้องใช้เงิน อยากมีเวลานะอยากมีเวลาเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกกันได้ลาพักร้อนตลอดชีวิตอะอยากไปเที่ยวไหนไปเอ้าวันนี้ฉันอยากจะไปโผล่เหนือเอาอีกสองสามวันมาฉันอยากจะไปโผล่ใต้ ถ้าเราถ้าเราสามารถที่แบบมีรายได้มีเงินโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเครียดกังวลนั่นคือเรามีอิสรภาพทางการเงินและเวลานั่นมันคือสิ่งที่เราต้องการทุกคนที่เชื่อแต่ไอสิ่งที่จะทำให้คุณน่ะมีอิสรภาพได้ต่างหากหลายๆคน ถึงบอกไงว่ามัวแต่สนใจปากชาวบ้าน พอบอกว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาทำอนุสีอันนี้สิโอ้ไม่เอาคนนั้นงี้แล้วคุณลองดูสิคะว่างานที่คุณทำอยู่อ่ะมันสามารถทำให้คุณมีอิสรภาพแบบที่คุณต้องการได้ไหม อย่างทิพย์ที่บอกเลยว่ามันไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะตัดผมดีไหมดีค่ะเป็นอาชีพที่ทำให้ทิพย์สามารถมีรายได้กินไปตลอดชีวิตค่ะตราบเท่าที่ทิพย์จะตัดไหวตาทิพย์จะมองได้ แต่ไม่มีอิสรภาพค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทิพย์หยุดรายได้ทิพย์ก็หยุด จริงไหมคะปิดร้านปุ๊บรายได้ปิดทันที ทีนี้มันเลยทำให้ทิพย์เริ่มเปลี่ยนมุมมองตัวเองใหม่ในวันที่โควิดเข้ามา รายได้ลดลงจำนวนลูกค้าหายไปเป็นครึ่งเลยจนในที่สุดร้านที่เราภูมิใจที่เปิดมาเราก็ต้องปิดกิจการค่ะนะปิดกิจการลงเพราะอะไรคะสู้ค่าเช่าต่อไม่ไหวแล้วเนื่องจากว่าลูกค้าไม่มาตัดนักเรียนก็ปิดปิดโอ้โหแบบเขาเรียกนะยืดระยะเวลาออกไปได้ที่สิบห้าวันสิบห้าวันเออนะจนจนแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวละถ้าเรายังยื้ออีกคนที่แย่ก็คือเรานะเลยทำให้ตัดสินใจเลยค่ะนะไม่เสียดายนะคะไม่ใช่ว่าไม่รักร้านนะรักเสียดายสิ่งที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแต่ถ้าอะไรที่ทำให้เราเป็นทุกข์อะไรที่ทำให้เราเครียดทิพย์ยุติมันนะจนกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนทิพย์มาเริ่มต้นหนึ่งใหม่เลยนะมากักบริเวณบ้านเออทำเป็นร้านเล็กๆนะคะสำหรับตัดก็จะมีลูกค้ากลุ่มเก่าๆที่แบบว่าเขาถูกใจฝีมือของเราเขาก็ตามมานะตามมาทีเนี้ยทำพอมาอยู่บ้านนะแน่นอนค่ะว่าลูกค้าเนาะมันไม่ได้พลุกพล่านเหมือนเดิมแล้วคนไม่ได้มองเห็นเราร้านร้านเราเหมือนเดิมแล้วเนื่องจากเราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านมันก็ทำให้แบบร้านลึกเข้าไปอีกเนาะแต่ด้วยความที่เราโชคดีคือมีลูกค้าที่เขาติดใจฝีมือเราเขาเข้ามาทีนี้มันเลยทำให้ทิพย์เริ่มเริ่มแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีวะจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วแน่นอนค่ะก็เลยผันตัวเองนะคะเลยมามองเกี่ยวกับออนไลน์เพราะออนไลน์มันทำควบคู่กับงานของทิพย์ได้อ่าอย่างนี้ไม่มีลูกค้าอ้าวทิพย์เอาออกมาแบ่งปันออกมาส่งต่อเรื่องราวนะคะทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะบางคนบอกไม่มีความรู้ค่ะทุกวันนี้ในโลกออนไลน์นะคะมีความรู้ให้คุณเยอะแยะเลยนะคะอยู่ที่ว่าวันนี้เปิดใจเรียนรู้ไหมเนื่องจากออนไลน์มันก็คือวิชาอย่างหนึ่งนะอันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วเวลาจะขึ้นมาทำนะคะแน่นอนค่ะเราไม่มีเจ้านายค่ะเราไม่มีลูกน้องค่ะ สิ่งที่ทำได้คือคุณต้องจัดเวลาในการเรียนรู้ในการทำของคุณเอง ไม่มีใครบังคับคุณ เพราะไอ้มีไม่มีคนบังคับนี่แหละ บางคนก็เลยมองว่าออนไลน์เหรอ ประมาณว่าทำได้ก็ได้ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้ยคนก็ทำมาเยอะแล้ว โอ้ยบางคนก็เจ๊งอ่ะ บางคนก็ไม่เห็นสำเร็จเลย โอ้ยมันคงไม่ได้ดีหรอกอ่ะ บางคนก็เออใช่สิเขาเก่งนี่เขาถึงประสบความสำเร็จได้ เห็นไหม คนจะให้ค่ากับสิ่งเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันคือเพราะอะไรคะ เพราะคุณน่ะเอาแต่ตาไปมองคนอื่น แล้วก็เอามาตัดสินตัวเองด้วย พอเห็นมองคนได้สำเร็จ โอ้ยฉันคงทำเหมือนเขาไม่ได้หรอก ก็เขามันเก่งนี่ ก็เขามันมีต้นทุนสูงนี่ ก็เขาจบมาสูงนี่ ในขณะที่ใครบางคน เขาไม่มีต้นทุนอะไรเลย ไม่ได้เรียนหนังสือด้วย บางคนเนี่ยเขายังสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่เราล่ะ เรากลับมองโหแบบเขาเรียกไงอะให้ค่ากับสิ่งสิ่งนั้น โดยที่ตัวตัวเราเองอะยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ยังไม่ได้ลองทำอะไรสักอย่างเลย แต่เราอะพูดไปก่อนอะพอไปดูไอ้คนที่ล้มเหลว เนี่ยเห็นไหมทำไปก็ล้มเหลวนะทำไปก็ไม่เห็นสำเร็จเลย เออลงทุนฟรีนู่นนี่นั่นโอ้สารพัดจะพูด ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่ทำดีกว่าทำไปแต่ฉันก็เจ็บตัวแบบนี้ <laughs> นะอันนั้นมันคือที่แล้วแต่มุมมองที่คุณมองค่ะนะแต่สำหรับทิปวันนี้บอกว่าเฮ้ยฉันน่ะไม่รู้ฉันไม่แบบไม่เป็นน่ะไม่รู้หรอกขอขอเรียนรู้ก่อนได้ไหมเพราะเรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเรียนรู้ได้เพราะอะไรเพราะตัวทิปทำงานโรงงานเนาะเป็นสาวโรงงานทิปอยู่ในห้องแลบนะคะห้องแลบทดลองเออใช้ขวดอะไร volume flask พวกเนี้ยนะเออขวดอ่าขวดชมพู่เออที่เขาเรียกอะไรนะ Erlenmeyer flask พวกเนี้ยเออเห็นไหมที่ถามว่าพอพูดไปเงี้ยคนที่มาทางสายงานนี้เขาก็จะเข้าใจรู้ว่าทิปพูดอะไรเอา pipette นะเออ dropper นะอ่ะเขาจะเข้าใจกับทิปแต่ถ้าสายงานทั่วไปบอกเลยว่าก็งงมึงพูดอะไรวะเออทำไมชื่อมันยากจังทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเห็นไหม แล้วถามว่าตอนที่ทิปต้องต้องไปทำความรู้จักกับมันน่ะบอกเลยว่าปวดหัวมากค่ะนะแล้วเรานะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเราจะต้องไปพูดภาษาอังกฤษเขียนภาษาอังกฤษจำลักษณะจำชื่อมันให้ได้โอ้โหแบบโคตรเนี่ยคิดในใจตอนนั้นเลยจะรอดไหมเนาะจะรอดไหมเนาะกูคิดผิดคิดถูกว่ากูเข้ามาโรงงานเนี้ยนะแต่สุดท้ายค่ะมันก็ผ่านไปได้มันเกิดจากอะไรคะเกิดจากการที่เราเรียนรู้เรียนแล้วลงมือทำอ่ะพอในวันที่ทิพย์ย้ายตัวเองมาในช่างตัดผมแน่นอนค่ะทิพย์ก็ไม่ได้เป็น อุปกรณ์ก็ไม่รู้ไม่มีพื้นฐานการตัดผมมาก่อนเลยแต่เราแค่มีความรู้สึกเฮ้ยฉันอยากจะเอาเป็นอาชีพอ่ะ เออคือจุดมุ่งหมายของเรามีไงทิปก็เรียนทิปก็ทำทิปก็ฝึกอยู่อย่างนั้นอยากไม่เป็นก็เริ่มคล่องเออจะเก็บทรงไม่ได้ก็ทำเป็นอ่ะเห็นไหม มันอยู่ที่ว่าวันนี้เราเรียนรู้และลงมือทำ พอในวันที่มาทำออนไลน์ก็เลยต้องคิดตามเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาไงเอ้าขนาดอันนั้นฉันไม่รู้ฉันเรียนฉันลงมือทำฉันยังสำเร็จได้เลยอันเนี้ยมันก็ต้องได้สิเห็นไหมถ้าเราเริ่มคิดแบบเนี้ยเราจะเริ่มมาหาวิธีการหาความรู้ให้กับตัวเองว่าวันนี้จะทำอะไรนั่นต่างหากคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องทำให้กับตัวเองอย่าไปมัวมองคนอื่นอย่าไปมัวโทษนั่นโทษนี่พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เราจะได้เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะพอมีวิชา เราจะสามารถแบบไปต่อยอดได้ และยุคนี้ยุคออนไลน์ ใครๆก็เข้ามาทำออนไลน์ แล้วใครๆก็สั่งของในออนไลน์เช่นเดียวกัน ซึ่งลูกค้าในโลกออนไลน์มันโคตรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะอะไรคนรู้จักคุณถึงร้อยคนไหมคะอ้าวบางคนอาจจะร้อยคนสองร้อยคนค่ะ แต่ทิพว่าคุณจะขายแค่คนร้อยสองร้อยคน เขาจะมาซื้อคุณทุกวันไหมคะ บางครั้งงานงานหรือบริการหรือสินค้าที่คุณมีนะบางคนเขาไม่ต้องการเลยด้วยซ้ำเห็นไหมลูกค้าคุณก็จะลดลงอีกแล้ว บางอย่างอยู่เป็นช่วงอายุ บางช่วงอายุเขาไม่ได้ต้องการสินค้าแบบที่คุณมีเลยเห็นไหมคุณก็ขายไม่ได้ แต่วันนี้ในโลกออนไลน์ค่ะ ออนไลน์มัน worldwide ไปได้ทั่วโลกค่ะ ตอนนี้สินค้ามันส่งข้ามประเทศกันแล้ว แล้วโควิดมาแบบเนี้ย เราไม่ต้องไปสัมผัสกับใคร เราไม่ต้องไปอะไรกับใครค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะทำบนโลกมือถือแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราบอกเราอยากรอด เฮ้ย เราต้องหันกลับมามองชีวิตเราแล้วว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้กับตัวเอง ไม่ใช่มัวไปแบบไปสนใจชีวิตชาวบ้านเขานะคะ เราต้องหยุดนะนะเขาเรียกอะไรนะสายเผือกอ่าสายเผือกเราต้องหยุดค่ะ เราต้องหยุดเป็นคนสายเผือกค่ะ เราต้องกลับมาดูชีวิตเราแล้วว่าวันนี้เรารอดจริงๆไหมนะ ในโลกออนไลน์มันมีความยุมีความรู้เยอะแยะมากมาย อย่างตัวทิพย์เองวันนี้นะ เออ ตัวทิพย์เองทิพย์หันมาจับที่เป็นขนมเส้น ถามว่ามันก็มีเหตุผลในในตัวของมันเหมือนกันว่าทำไมวันนี้เลือกสินค้าแบบนี้ ที่เป็นคนชอบกินค่ะ ทิพย์ก็ทิพย์ก็อ่ะลุยของกิน แล้วราคาต้นทุนมันไม่สูงห่อละยี่สิบห้าบาทแบบนี้ทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้ กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ คนกินเจก็กินได้ กินมังก็กินได้ คนอิสลามก็กินได้ เพราะไม่มีส่วนผสมอะไรที่เป็นเป็นส่วนต้องห้าม เห็นไหมคะว่าฐานลูกค้ากว้างเต็มไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องดูก่อนว่าวันนี้ทำไมคุณถึงเลือกจับสินค้าบางตัวเพราะอะไรนะ และที่สำคัญมีระบบในการสอน มีระบบในการให้เราเนี่ย pre-order มีระบบในการจัดส่งสินค้าให้เราเนี่ยแหละเลยทำให้ทีมเนี่ยตัดสินใจเข้ามาในแบรนด์คนมักเส้น พอมันเป็นสินค้าของกินมันหมุนเวียนเร็วค่ะ การซื้อแน่นอนค่ะว่าต้องมีอัตราการซื้อเนี่ยเยอะขึ้นอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ พี่ดำจำปานะคะนะ อ่า อันนี้ที่ไหนเอ่ย ใช่สปป.ลาวไหมคะนะ ยินดีที่ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ <laughs> นะ เออ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราอะเขาเรียกอะไรอะ เราอะต้องมองหาอะไรที่มันเหมาะกับเราด้วย อย่างตัวทิปเองทิปไม่ได้มีต้นทุน แต่สำหรับแบรนด์คนมักเส้นนี้นะคะ ทิปเปิดบิลสิบห่อสองร้อยแปดสิบบาท ทิปได้คอร์สเรียนฟรีตลอดชีวิต ได้สินค้าเอาไปทดลองกินและความรู้นะคะ ที่มันเหมือนกับอาวุธที่เราจะติดให้กับตัวเอง วันนี้เหมือนเราจะออกรบอ่ะ มันเป็นการออกรบที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอ่ะ แล้วเราไม่มีความรู้เลยในการที่จะทำงานสักอย่างหนึ่งบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ในโลกออนไลน์เมื่อคุณมีความรู้ในโลกออนไลน์แล้ว คุณจะไปทำตัวไหนก็ได้เอาที่คุณเบิกบานนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องหันมากลับกลับมาใส่ใจอ่ะ หาให้กับตัวเองเลยคือความรู้นะคะ อย่าเอาเวลาอันมีค่าเนี่ยไปมัวมองชีวิตคนอื่นเขาให้มันเยอะ เห็นคนมีมัวไปนั่งอิจฉาเขา เห็นคนด้อยกว่าก็มัวไปแบบไปดูถูกเขา อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องหยุดทำสิ่งเหล่านั้นนะคะ หยุดเผือกเรื่องชาวบ้าน เอาเวลามีค่าเหล่านี้นะคะ กลับมาเออเรียนรู้ฝึกทำในสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยทำทิพย์เชื่อว่ามันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ถ้าจะยากมันยากอยู่ที่ใจเราค่ะ ว่าวันนี้ใจเราเอาหรือเปล่านะ มัวไปแบบว่าโหสรรเสริญคนที่แบบว่าเขาอันนี้อยู่หรือเปล่า เออ มัวไปแบบว่ามองมองแล้วก็แบบเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้หรอกอย่างนี้อยู่ไหมนะ เออ ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะ กลับมาดูที่ชีวิตของตัวเองทำให้มากที่สุดค่ะ ทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ เข้ามาครั้งแรกไม่มีใครเก่งค่ะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่ ทุกอย่างต้องเรียนรู้หมด แต่ที่มันอยู่ที่ว่าเรานี่แหละจะเอาจริงไหมใจเราเนี่ยมันจะเอาจริงหรือเปล่าเออ อย่างวันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากรอด เออ ฉันต้องเลือกเลือกเริ่มหาและอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง งานทุกงานดีค่ะ แต่บางงานใช้แรงค่ะ นะ ที่เป็นสาวโรงงานค่ะ บอกแล้วบางทียืนเดินทั้งวันอดหลับอดนอนเพราะต้องเข้ากะ ระบบนะคะ สายตาสั้นสั้นเพราะทำงานโรงงานค่ะ ไม่ได้สั้นตั้งแต่ตอนเรียนนะ มาทำงานได้ สองสาม ปีแล้วสายตาสั้น อ่ะ เป็นกรดไหลย้อนเพราะอะไรคะ เพราะว่ากินกินนอนไม่เป็นเวลา ระบบขับถ่ายก็เปลี่ยนไปหมด อ่ะ เส้นเลือดขอดจากที่ไม่เคยมีเส้นเลือดขอดก็ขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยมันคือผลผลพลอยที่เราได้มาจากการทำงานประเภทนี้ จนวันหนึ่งเมื่อเปลี่ยนนะ เปลี่ยนงานมาอ่ะเป็นช่างตัดผมแน่นอนค่ะ ความยากในสายงาน ด้านบริการต้องรองรับอารมณ์คนนะ เพราะเราเป็นงานบริการอ่ะยืนก็ต้องยืนค่ะนะ ต้องใช้สายตาเออต้องใช้ร่างกายของเราบางครั้งแบบโอ้โหมันปวดเมื่อยมาก มันเลยทำให้เริ่มคิดไงว่าเฮ้ยฉันจะทำงานตรงเนี้ยไปตลอดชีวิตจริงๆเหรออ่าทิพย์บอกตัวเองนะใช่มันคือมันคืออาชีพที่ดีที่สามารถทำให้ทิพย์มีเงินกินตลอดชีวิตแบบตัดจนกว่าจะตัดไม่ไหวอ่ะแต่ทิพย์ก็ต้องย้อนถึงตัวเองด้วยเช่นกันเช่นเดียวกันว่าวันนี้ฉันจะอยู่แบบเนี้ยไปแบบนี้ตลอดจริงๆเหรอพอในวันที่เราเริ่มเข้ามาในโลกออนไลน์มันเริ่มทำให้เรามีมุมมองความคิดเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะออนไลน์ไม่ต้องแบกไม่ต้องหาไม่ต้องไปนั่งตากแดดอย่างทิพย์ทิพย์เป็นเด็กบ้านนอกทิพย์ทำงานไร่มาตั้งแต่เด็กบอกเลยว่ามันโคตรร้อนมันโคตรเหนื่อยแล้วถามตัวเองต่อไงว่าเฮ้ยหลังจากที่แบบว่าอย่างเงี้ยกลับไปอยู่บ้านนอกจะกลับไปทำไร่เหมือนพ่อเหมือนแม่เหรอเออนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทิพย์ต้องตอบตัวเองเพราะอะไรคะอายุเยอะกลับไปทำไม่ไหวแล้วแล้วงานในยุคนี้ออนไลน์อ่ะไม่ต้องแบกไม่ต้องหาไม่ต้องตากแดดตากฝนไม่ต้องไปผจญโลกที่สำคัญเห็นไหมขนาดส่งสินค้า โรงงานบริษัทยังมีส่งสินค้าให้เราเลย มันโคตรง่ายกว่าเดิมเยอะมากไงเออเนี่ยมันคือสิ่งที่เราอ่ะพอเราเข้ามาเรียนรู้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆแต่บางคนยังยึดติดว่าเฮ้ยคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะต้องมานั่งแพ็คกล่องเออยกกล่องนู่นนี่นั่นให้ลำบาก บางคนเห็นเยอะเลยโอ้โหต้องมีลูกจ้างต้องมีคนช่วยแพ็ค เห็นไหมบางคนยังยึดติดอยู่แบบเดิมๆเพราะอะไรคะเพราะเขาอ่ะไม่เคยเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆมันเลยทำให้เขาเนี่ยพลาดอะไรบางอย่างไปนะวันนี้มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันมุมกว้างเนาะเราต้องเข้าใจว่าออนไลน์เนี่ยมันเปิดกว้างไงลูกค้ามันเยอะบางคนนะโอ๊ยไม่รู้จะไปขายให้ใครเออจะอะไรเงี้ยบางคนคิดเยอะ แต่ลองเข้ามาเรียนรู้ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่า มันจะไปในทิศทางใดเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้ แล้วก็ลงมือลงมือทำตามคนสำเร็จที่เขาเนี่ยสอนเรา เพราะฉะนั้นรับผิดชอบชีวิตตัวเอง อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งอะไรให้มันเยอะ ลองเข้ามาทำลองเรียนรู้ก่อนนะคะ วันนี้เนาะเราต้องหันกลับมารับผิดชอบชีวิตของเรา หยุดส่องหยุดเผือกชีวิตคนอื่นนะอะไรก็แล้วแต่เออเจอคนเขาได้ดีชีวิตสบายมีเงินมีทองเอาร่วมยินดีกับเขาค่ะนะเจอใครที่แบบว่าเออยังหาหาช่องทางในการสร้างรายได้เอาแนะนำค่ะนะบอกเลยค่ะนะ เพราะอะไรเพราะอาอย่างทิพย์เนี่ยที่ไปเจอมาเฮ้ยสองร้อยแปดสิบบาทเปิดบินอะทิพย์ว่าสำหรับคนบางคนอะมันเป็นเงินน้อยมากสำหรับเขาแต่สิ่งที่มันคุ้มค่าคือความรู้หรือบางคนบอกว่าพี่ไม่มีเลยเอามาเอาภาพมาเอาข้อมูลไปถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้อยากจะรอดในยุคนี้จริงๆเห็นไหมทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยเยอะมากความรู้ก็เยอะมากแต่มันอยู่ที่ว่าวันนี้เรานี่แหละขวนขวายไหมเออถ้าขวนขวายก็ลงมาทำ ลองทำดีกว่าไม่ลองเลยเพราะการลองทำมันยังมีตัวเลือกให้คุณสองอย่างคือสำเร็จและไม่สำเร็จแต่ถ้าวันนี้ไม่ทำเลยคำตอบเดียวที่คุณจะได้คือไม่มีทางสำเร็จนะคะชีวิตก็จะอยู่แบบนั้นอ่าแต่วันนี้ การที่เราลุกขึ้นมาทำอ่ะมันคือความเสี่ยงไหมสองร้อยแปดสิบบาทเนี่ยมันเสี่ยงมากไหมเออที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ความเสี่ยงมันก็เหมือนแบบไปกินข้าวบางครั้งบางบางคนนะกินข้าวมื้อนึงหมดมากกว่าสองร้อยแปดสิบอีกแต่ความรู้นี้เมื่อเราเรียนรู้แล้วทำเป็นมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่นั้นด้วยเราสามารถส่งต่อให้คนที่เรารักให้คนที่เราปรารถนาดีให้ลูกให้หลานให้ญาติพี่น้องเราได้ด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้หันกลับมาสนใจตัวเองนะคะอย่าอย่าเพิ่งคิดอะไรที่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งฉันทำไม่ได้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยเพราะอะไรเพราะคุณคือคนเก่งคุณใช้ชีวิตคุณผ่านสถานการณ์เหตุการณ์มาถึงปัจจุบันนี้ที่บอกเลยว่าคุณโคตรเก่งอ่านะคุณโคตรเก่งคุณทำได้เพราะฉะนั้น สนเขาเรียก หันกลับมานะคะอยู่ในลูกของเราไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นนะทำชีวิตของเราให้มันดีอ่า เราต้องนึกถึงเป้าหมายของเราอ่าวันนี้อยากให้พ่อให้แม่สบายเอาทำอยากมีอนาคตที่ดีทำนะคะใครจะพูดอะไรใครจะทำให้คุณรู้สึกแย่เนี่ยปล่อยมันไปเลยนะคะอย่าเอาคำพูดคนอื่นมาตัดสินในการกระทำของคุณเพราะสิ่งที่เราทำนี้เรากำลังรับผิดชอบชีวิตของตัวเราอยู่นะคะโอเคนะคะอันนี้เป็นสิ่งดีๆนะที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะและทิพย์หวังว่าเออ เขาเรียกอะไรอาจจะสร้างกำลังใจดีๆ <laughs> นะสร้างกำลังใจดีๆให้กับเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอ่าเป็นกำลังใจให้การช่วยทิพย์กดไลค์กดแชร์นะคะเพราะอะไรเพราะเรากำลังแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนร่วมกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วแล้วโอกาสหน้าจะกลับมาเจอใหม่นะคะแล้วจะเอาแบบ ข้อคิดดีๆอ่าความรู้ดีๆอาชีพดีๆเอามาแบ่งปันกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ